Take your marks.
ไปครับ เอาละครับ ใครจะนำใครจะตามมาดูกัน โอ้โห ตอนนี้ครับ ไปเลยครับ โอ้โห จ้วงกันเลยทีเดียวครับ ตอนนี้ครับ นี่ครับ โอ้โห ตอนนี้รู้สึกจะเป็นลูกที่สี่ครับ ตินครับ โอ้โห ไปแล้ว โอ้โห สุดยอดเลยครับ ตินครับ ไม่ธรรมดาจริงๆครับ ติน
รายงานตัวรายการที่หนึ่งศูนย์หนึ่งฟรีสไตล์ห้าสิบเมตรแปดปีชายชุดที่หนึ่ง
โอ้โห สบายสบายแล้วครับ ชิ วๆครับ และก็เข้าเส้นชัยไปครับตินครับ ตามด้วยเอาเอาเอายังไงครับ โอ้โห นี่ครับ ตามมาครับลูกที่ห้าครับ
เด็กชายนิธิพัฒน์บุญประเสริฐเด็กชายศิริรัตน์แสงศรีจันทร์เด็กชายปวรวิทย์แสงสันเด็กชาย
เอาในขณะที่ ที่มาครับ ที่มา ที่มา
กิติรันชำนาญ
ที่มาโอ้โหนี่ครับที่สองครับที่มา
รายงานตัวณจุดรายงานตัวค่ะรายการที่หนึ่งศูนย์หนึ่งฟรีสไตล์ห้าสิบเมตร
ตามด้วยลูกที่ห้านะครับและก็
แปดปีชายชุดที่หนึ่ง
อีกหนึ่งคนนะครับ นี่ครับนับประพัฒน์ครับจากเจริญศิลป์นะครับ ตามมาครับ